กลับมาพบกับผม Toze Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด featuring กับ Street View นะครับผมก็เดี๋ยวจะไป Street View ต่อนะครับ มาที่บ้านเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี ซึ่งก็ตอนนี้ก็ เป็นร้านอาหารแล้วนะครับผม ชื่อว่านาคาเฟ่ at Bangkok 1899 นะครับ นะซึ่งมีตึก ที่มีความสวยงามแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใช่ ข้างๆนี่ก็มีตึกไฉไลนะครับผม ของโรงเรียนสตรีจุลนาคนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะ ใช่ นี่ถ้าดูมุมด้านล่างนี่ก็อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม ใช่ สวยงามไม่แพ้กัน นะ แต่ผมชอบจุดเด่นของตึกนี้ครับ เขาจะมีตรงที่ยื่นๆออกมาได้อยู่นะ ซึ่งถ้ามาเกิดคุณมาทางด้านนี้คุณก็จะเจออีกแบบ ใช่ ความแบบโอ้โฮสวยงาม นะครับ ใช่สวยงามมากๆ โอ้โฮด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ด้วยนะครับโอ้โฮสวยงามมากจริงๆนะ ใช่ทีนี้เราก็มาดูด้านที่เราได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้แหละครับที่ยื่นออกมา ใช่ครับแต่จั่วที่ค่อนข้างสวย จั่วสวย ใช่ ตกแต่งสวยมากนะเหมือนสวนแบบ โอ้โฮทรงแบบยุโรปเลยอะ ใช่ๆ อืมเนี่ยครับ อันนี้เริ่มย้อนแสงอาจจะมองสะท้อนๆนิดหนึ่ง นะ โอเคคุณผู้ชมพอจะได้พอเห็นภาพแล้วเนาะแต่ผมออกไปจุดเดิมแล้วกันนะจะได้เห็นภาพนั้นอีกครั้งหนึ่ง นะ ใช่ โอเคได้เห็นมุมนี้อีกครั้งหนึ่ง สวยมาก โอเค ได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ที่นี่เลยครับบ้านเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด และ Street View